สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาวและอีกหนึ่งช่องทางก็คือ โหรวิศวะพารวยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามทั้งสองช่องทางก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินด้วยนะครับที่สำคัญนะครับช่องดวงมงคลชีวิตเอาไว้สำหรับผู้ที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้นะครับฝึกไว้ครับผมสอนไว้ทั้ง ในช่องทาง YouTube และช่องทางสมาชิกนะครับแล้วก็ท่านที่ชื่นชอบตัวเลขมงคลปัจจุบันนี้ผมก็เข้าไปช่วยในช่องดวงมงคลชีวิตเรียกว่า 100% ขออภัยในช่องโหรวิศวะพารวยท่านใดที่ยังไม่ติดตามฝากเลยนะครับเช่นเคยเรามารับชมรับฟังกันครับวิธีการแก้เสริมเติมแต่งดวงชะตาวันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง หัวคอบาไหล่จรดไปเท้าก็คือบริเวณต่างๆของร่างกายนะและที่สำคัญก็ขอขอบคุณดวงครูดวงที่8นะครับ วันนี้เราพูดถึงช่องสุภะจะเรียกภพได้เรียกช่องได้แปลว่าอะไรแปลว่าที่พึ่งความเจริญ บิดาหรือคุณพ่อความคิด คนอุปถัมภ์อย่าลืมนะครับข้อเด่นในเรื่องของสุภะคืออะไรรู้ไหมครับ คิด ดังนั้น ถ้ามีดาว4 6 5อยู่ในช่องนี้แปลว่าคิดเยอะไป คิดดีแล้วไม่ต้องกังวลถ้าคิดมากไปเนี่ยระวังเป็นโรคประสาท กฎโหราศาสตร์เขาว่ากันอย่างนั้นเลยนะเพราะอะไรเจ้าดาว3ดาวเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความคิดอยู่แล้วดังนั้นในสมองเราคิดแล้วแสดงว่ามันถูกต้องมันตกผลึกแล้วลุยเลยถ้างั้นจะอยู่แต่ในมโนหรืออยู่ในความคิดอย่างเดียวไม่ได้ครับคนเราต้องลงมือกระทำจึงจะประสบความสำเร็จนั่นเองมาดูกันต่อครับนี่คือดวงครูกฎข้อแรกนะอย่าลืมเราต้องพิสูจน์ได้ว่าดวงนี้เป็นดวงคนหรือเทวดาผมก็พิสูจน์ให้เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจข้อนี้อาจารย์พฤหัสมันคือคนนะอาจารย์กึ่งคนกึ่งเทวดานะอาจารย์เอาไงไปดู คลิปต้นของดวงครูก็คือคลิปตนุหรือวาสนานะอย่าลืมดังนั้นเราก็มาดูกัน ช่องสุภะอันนี้ต้องแก้ใช่ไหม โจทย์แรกถ้าช่องไหนไม่มีดาวแก้แน่นอนครับแต่เราต้องพิจารณาด้วยว่าแก้แล้วมันเพื่ออะไรเกิดมรรคเกิดผลหรือ ไม่แก้ดีไหมหรือจะแก้ดีสิทธิ์ของใครสิทธิ์ของคุณนั่นเองครับ บางครั้งดาวที่มันมีอยู่จำกัดเราต้องเอาไปใช้ในจุดที่มันจำเป็นอย่าลืมนะเห็นไหมดาวที่อยู่ในจำกัด บางครั้งเราต้องเอาไปใช้ในจุดที่จำเป็นไม่ใช่โอ้อาจารย์ มาดูกัน <laughs> เดี๋ยวจะแบบเข้าป่าเข้าเขาไปเนาะมาดูกันนะครับข้อแรกไม่มีคือการแก้ นะครับ ช่องนี้ช่องที่อะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9ช่องสุภาพคือช่อง9เนาะนะครับ ช่อง9พบ9นะครับดังนั้นเราก็มาลุยกันครับ เอาลัคนามาตั้งเป็นลัคนาที่2ทับไม่มีเล็งไม่มีโยกหน้าไม่มีโยกหลังเป็น1 6เช่นเคยคิดในช่องปัตตนิ นะครับก็ได้1 6ดังนั้นดาวมีจำกัดในการแก้เองเมื่อเราหาอะไรอาจารย์หาค่ากลาง มีอะไรมี5มี6มี7ดังนั้น เลข6ล่ะดาวศุกร์ล่ะมีอะไรบ้างมี1มี4และมี3ถามว่า มีค่ากลางในนี้ไหม ไม่มีครับ ดังนั้นอะไรที่ดีอยู่แล้ว นะครับอะไรที่ดีอยู่แล้ว1 6อ่ะเขาเป็นคู่มิตรคู่ท่าคู่สมบูรณ์กันเมื่อดีมากๆเขาจะไม่มีค่ากลางให้ เพราะอะไร เองจะเอาอะไรหนา เนี่ยเห็นไหมครับ อันนั้นมันดีอยู่แล้ว เขาไม่ให้เสริมแต่ถ้าเราเรียนรู้ใหม่มันมีโอกาสทำได้ไหมได้ครับเพราะอะไรบางครั้งบอกว่าอาจารย์ คุณพ่ออยู่ช่องเนี้ยคุณพ่อหนูกำลังจะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหนูอยากเสริมดวงให้คุณพ่อแบบว้าวได้ไหมได้ครับอาจารย์ถือว่าคุณพ่อเราไม่อยู่แล้วอย่างผมเนี่ยคุณพ่อไม่อยู่ เราอยากจะ ให้มีความคิดที่แบบเฮ้ย ฉันคิดปกติฉันไม่เป็นคนไม่คิดเราอยากมีความคิดที่มันดีๆกับคนอื่นเขาบ้างสมมุติเฉยๆนะเราก็ต้องเสริมเป็นวัฏจักรกับเมื่อไหร่เราเจริญทันทีเราไม่เห็นเจริญเลยทำอาชีพนี้ตั้งนานแล้วอยากเจริญบ้างก็ต้องเสริมแต่ อาจารย์มันไม่มีดาวเสริมอ่ะมันดีมากแล้วทำไงอ่ะ ดีมากแล้วมันวิธีครับ สมมติว่า เราได้อะไรนะอาทิตย์เนาะขออภัยด้วยไม่น่าลบเลยนะครับเราได้เลขอะไรบ้างเลข5เลข6และเลข7ดาวศุกร์ล่ะมีเลข1เลข3เลข4ดังนั้นอะไรที่เป็นตัวเองเสริมไม่ได้อยู่แล้วนะครับตัดทิ้งไปก่อนกับดาวไหนเสียบ้างดาวนี้เสียดาวนี้เสียดังนั้นเหลือดาวอะไรบ้างเหลือดาว5กับดาว7ดังนั้นน่ะ5กับ7ก็ต้องตัดอีกครับตัดอะไร ตัดตรงที่ว่า ต้องไม่เป็นศัตรูกับ1กับ6นะครับต้องไม่เป็นศัตรูดังนั้นน่ะ7เป็นศัตรู กับ6 5ยังปิ่มๆนะครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดังนั้นมีดาวเดียวที่สมานฉันท์ทุกอย่างและปลอดภัยหายห่วงคือดาวเกตเลข9ครับ เห็นไหมครับเพราะอะไรเกตช่วยหมดไม่สนใจขออย่างเดียวแกเอาฉันมาช่วยนะแกต้องไหว้ฉันดูแลฉันนะไม่ใช่เอาฉันลอยๆมาถ้างั้นเนี่ย ไม่ช่วยเรียกว่าจุดธูปทั้งโรงงานก็ไม่ช่วยเพราะอะไร แกยังไม่ช่วยฉันเลยแกดึงฉันมาเทวดานี่ไม่ใช่เรื่อง ยากและเรื่องง่ายแต่เราต้องคุยเขาให้รู้เรื่องนะครับดังนั้น โจทย์ต่อมาคืออะไรเราเอาไปช่วยในเรื่องปัตตนิในคลิปก่อนแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนคนชิดเราจะไม่มีสิทธิ์มาช่วยตำแหน่งนี้เพราะอะไรเทวดามีแค่องค์เดียวที่จะมาหนุนนำเราดังนั้นเราต้องแยกแยะระหว่างเฮ้ยถ้าเราโสดเราอยากมีแฟนเราต้องเอาไปช่วยในตำแหน่งปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนคนชิดแต่ในกรณีที่เราบอกว่าเอ้ยตอนนี้ฉันมีแฟนแล้วนะถาวรแล้วนะแก ย้ายเข้ามาช่วยตำแหน่งนี้ดีสุดครับดังนั้นเรามาดูกันครับว่าตำแหน่งนี้คืออะไรราศีตุลเขาเป็นดาวเทวดาใช่ไหมราศีตุลราศีตุลคืออะไร สะดือ นะครับหรือกลางหลังไปดูกันครับ ดังนั้น เราเลือกดาวเกตนะ สะดืออะไรที่อยู่บริเวณสะดือหรือสุ่มเสี่ยง ก็อย่าไปใช้ มหาเทพองค์เทพที่คนกลับสักการะบูชาเช่นเอาเจ้าแม่กวนอิมมาแขวนสะดืออย่าเชียวนะครับโรคติเตียนนะครับพระศิวลีพระสังกัจจายอะไรตามที่เป็น ต่อให้เป็นกุมารเทพกุมารทองที่เขานิยมก็คือโป่งคาม หรือทองคำหรือ ไหมทองนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าโอปอก็ได้นะครับ ขอให้เป็นสีทองเอาง่ายๆนะครับจะเป็นทองคำเปลวก็ได้คุณจะเจาะจะสักจะแขวนอะไรตามอัธยาศัยเลยครับสิทธิ์ของคุณนะครับเพื่ออะไรอยากจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูและบริเวณล่ะนะครับสะดือสะดือสะดืออยู่ตรงไหนเอ่ยสะดือนะครับเขาเป็นเทวดาเนาะ นะครับเทวดาเห็นไหมเนาะนะครับเทวดา สะดือคือแผ่นหลังก็คือตั้งแต่จุดนี้ไป บางโซนอาจจะเล็ก บางโซนอาจจะน้อยต้องทำใจนะครับเพราะมันบีบบังคับในดวงอยู่แล้วนะครับดังนั้น เจาะสะดือได้ไหมได้หรือ center ตัวนี้ได้หมดด้านหน้าด้านหลังด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาได้หมดนะขอให้อยู่เหมือนกับเราเข็มขัดมารัดตรงนี้โอ้ดูที่มือผมสั่นผมไม่ค่อยสบายแปลกมากครับมือสั่น ระรัวระรัวเลยครับดังนั้นเราก็ต้องไปดูว่าเอ้ยอาจารย์ เจาะได้ไหมได้ดีสุดเพราะอะไรมันเคลื่อนไหวไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราเอาใช้สายเชือกอะอย่างผมเนี่ยวันหลังผมจะให้ดูผมใช้เชือกผมแขวนตะกรุดเนาะ บางครั้งหลุดลงไปบ้างแต่ว่าโซนนั้นน่ะ โซนบางโซนนี่มันใหญ่มากอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราแขวนตรงเนี้ยโซนมันใหญ่เราก็ปลอดภัยหายห่วงแต่โซนบางโซนมันแคบมากเนี่ยมันก็ ต้องพิถีพิถันนะครับดังนั้นสิทธิ์ของคุณเลยนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวนะครับเรื่องราวดีๆนะครับเดี๋ยวพอปรับกล้องนิดนึง นะครับ ก็อยากจะบอกว่าในความสำคัญในการแก้เสริมเติมแต่งดวงชะตา ยากที่สุดในมุมมองผมนะก็คือการแก้หัวคอบ่าไหล่จนไปเท้าเพราะว่าต้องพิถีพิถันถ้าเกิดเราแก้จุดนี้ไม่ได้อย่าลืมนะเราค่อยไปใช้การสวมแหวนก็ได้เราไปแก้ที่ชัยภูมิก็ได้เราไปแก้ที่ฮวงจุ้ยก็ได้ เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับวันนี้ก็อย่าลืมว่าฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ